โอ้บ่เห็นโดดมาคือผู้สาวเนาะ <laughs> บ่เห็นโดดคือผู้สาวเดี๋ยว
เอ้ย
<laughs>
ตามดอกคือผู้ชาย
เออ
น้องชายว่าเฮ็ดให้เอ้ย
โดย เพิ่นแกงหน่อไม้เนาะ
เออ
เล่น เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
เอ้ยแกงทำไม
สบายดีนะ
เออ
สบายดีอยู่ดีแม่
แกงหน่อไม้เนาะ
เออ
เฮ็ดกระจันแซ่บนะ
เออ
เพิ่นอยู่เฮือนเนาะ
เอออยู่นั่นเหรอไอ้
เออ
นอนอยู่
ฮะกลับทักทายสบายดีเนาะพี่ๆน้องๆภายในและต่างประเทศ พอดีบ่คำผ่านมาแต่อันนั้นเนาะมาแต่ป้านาม ก็เลยแวะมาเยี่ยมมายามไม่เท่านางพี่น้อง สิไปคอยเบิ่งเพิ่นก่อน โอ้เพิ่นบ่ได้ไปไสเนาะ
ไปแล้วก็ไปเลาะลิ้นกลางบ้านนี่นะ
เออโดย ดอกไผ่เป็นได้อันไตได้อยู่บ่
เออธรรมดาอยู่ไหนเอ้ย
ค่ำแล้วมันเปิดเนาะ
เออทำแล้วมันก็หุ้งเองมาเลย
นั่นเลยจะว่าเฮาจะมาคอยเบิ่งเฮาบ่มีเวลามา
เออ
ช่วงนี้บ่ค่าเวียกน้ำเฮือนน้ำซานเนี่ย
เออคบมันลาย
เออ อันนี้ก็เป็นเฮือนไม่เท่าเนาะเพราะว่าบ่คำบ่ได้มาโดดแล้วพี่น้อง บ่ได้มาโดดกองคือมั่วๆ มันนี้ว่ามีโอกาสมาคอยเพิ่น เฮ็ดเป็นอยู่นะ มายามจ้ะเนาะ มายามไม่เท่าพี่น้องเอ้ย
ลุกแล้วบ่ อยู่เนาะ
นอนบ่เพิ่นนุ่งเสื้อยันถ่ายเขากองเนี่ย นี่นะเขาอยากให้เจ้าเฮ็ดอันนี้ให้เราเนี่ย
ให้อันนั้นเรา แล้วเวียกเราก็
เออ
เจ้าผู้อันน่ะเลื่อยจักสตีเป็น
เออ
เรายังคาเวียกคาอย่างเรา
ผู้มีไม้เล็กไม้น้อยกับบ่มีเนาะ
บ่มี
ประมาณซ้ำนี่นะไม้
คันเฮาบ่อันนั้นคือก่อนคันเฮาบ่ซอยอยู่ป่าแล้วก็มา
โอ้
ใส่อันน่ะ
โดย
ใส่อันน่ะไฟอันนะ
โดย
เฟอร์นิเจอร์ซอยเป็นไม้อันนั้น
อ๋อ เออ
เอาผ้า
โดย
ผ้าเป็นตับเป็นตับก่อน
เออ
ซอยอยู่ป่า แล้วเขาก็จะมาจ้างเขาวันน่ะ
เออ
ซอยเป็นไม้อันน่ะ
กว่าจะตอกประตูเฮ็ดประตูให้ไม่เท่า พอไม้เขาอยู่เฮือนก็มีอยู่แต่ว่ามันยากมันบ่มีรถ
โอ้ยากเอามา
อืม
ไกล
เฮาบ่มีรถ
บ่ยากเราให้เราแล้วเวียกก่อนเรา
อืม
ให้คนเดียวแล้วให้เขาซอย
สบายดีแม่สบายดี เออเป็นที่ฮ้อนเนาะ
เป็นเฮือนไม่เท่า
สบายดี สบายดี เฮ็ดได้ไปเรียกไปงานทางใดเลยนะ
ไป
นุ่งนะนุ่งเสื้อเลย
รอแต่เฮ็ดให้เฮ็ดหน้านั่นเนาะ
แต่
ไม่เท่าเพิ่นฮ้อนพี่น้องฮ้อนเพิ่นก็แก้เสื้อนอน ก็เลยให้ไม่เท่านุ่งเสื้อก่อนว่ายัน ติดเหลือง อันนี้ก็เป็นว่าสายคือว่าไฟโซล่าบอกครับมาติดต่อมาติดตั้งให้เพิ่นเนาะ ไฟโซลอกโซล่าพี่น้อง มันนี่มาค้ำมาคอยเบิ่ง มะม่วงน้อยล้นมันเนาะ
นั่นผู้บอก
มันเกิดธรรมชาติตามป่าก็มี
มันเป็นธรรมชาติป่า
มากยังไงเลย
ปาง
มะปาง เดี๋ยวท่านผู้ชมเลย ต้นมะปางของ
เอา
ว่าแล้วเรื่องซุ่ม มันก็เลยสุก
มะปางเด้ออยู่ที่บ้านแตนเด้อ
ชื่นแต่นอนก็บ้อง
โอ้ย
บ้านแตน
เด้อลักเด้อ
เด้อขอเด้อ
เป็นเด้อ โอ้บ่เห็นโดดมาคือผู้สาวเนาะ บ่เห็นโดดคือผู้สาวเดี๋ยว
เอ้ย ตามดอกคือผู้ชาว บุญเนาะบ่ตายปะ
เป็นได้เดี๋ยวนี้
ที่ไข่เลยฮะ
โอ้ไข่แน่แล้วบ่เดี๋ยวนี้
ไข่แน่หน่อยนึง ของกินนี่ตัวโอ้ยเกือบแล้ว
โอ้ ไข่
เป็นไข่เหรอ
นางจะพูดเนาะ
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่เดี๋ยวนี้
มาแล้วเอาอยู่นี่เลย
เอามาแต่อันนั้นพุ่น
บ่ได้อยากเข้าอยากน้ำจัง
โอ้กินได้บ่กินบ่ได้เด้อ
ได้บ่ได้แล้วมันเราบ่อยากหั่นนะ
บ่ยากกับป้อนใส่ปาก
รับกินมักแปลงและมักปางนั่นหน่วยนึงเด้อเด้อ
คำสองค
เอาแล้วนะ
มันยังบ่สุกหลาย
ำเฮาบ่กินเฮาบ่มีแห้งได้เฮาผู้เฒ่าได้
บ่มีฮู้ยังบ่ว่าบ่มีแห้งอ่ะมันหาบ่อยากหั่นนะ
จบ
บ่อยากกับตกเขาหั่น
ดอกพืชดอกไผ่อะไรได้เนาะ
ฮะ
ดอกไผ่
มันหุ้งแล้ว
ได้บ่เป็นหยัง
นั่นแหละจะว่าเฮาบ่มีเวลามาคอยเบิ่งเจ้า มาก็บ่ได้เพียงมาพาก
ได้เพียง
เฮามาแต่พุ่น
มา
มาแต่ป้านามพุ่น ออกไปเวียก
มันจะปนาม
เดี๋ยวมาคอยเบิ่งไม่เท่า
ดอกไฟที่คักและดอกไฟหุ้ง
เอาไว้ใช้นั่นมานะจานมานะ บ่ ว่าจานมันจานจะติดเป็น
นี่ติดอยู่ใน
อยู่ใน
นี่ มีเงินบ่มาขอใช้น้ำมันรถเมื่อได้เนี่ยบ่มีเงินเนี่ย น้ำมันรถหมด บ่ไปบ่ไปว่ายอกเฮ้ย ว่ายอกซื่อ
ๆ
เออให้นะจะกันค่ารถค่าน้ำมันนั่นนะ
มาบ่มีหยัง
มาจอ
บ่ได้ซื้อเพียงมาพาก
อืม
ชื่อช้าง
อืม
ชื่อรถมาฝาก
เอาไว้ซื้อ
จัง
เฮาให้บ่ให้เจ้าเก็บไว้ ซื้อ
อืม
ขนมซื้อนมซื้อหยังป้อนใช่ปะ
เรากินตลอดเราซื้อตลอด
อืม
ขนมแล้วก็นม
อืม
ส่วนหลายแล้วให้จะซื้อนมแฮกแต่ซอยเด้อ
เออ
มันบำรุงผู้เฒ่า
เลย
เออ
ซื้อตลอดหรอก
บ่ให้ประหยัดเงินน่ะกินแนวใดหวานแนวใดนั้นกินใช่ปะ
ตลอดหรอก
เมื่อยเลย
อืม มีแต่อันเฮาอยากให้อันนี้นะนี่คันว่าไอ้ยามจะว่างอะนะอยากให้เจ้าเฮ็ดให้เรา
คันมีไม้คือก็บ่ยากแล้วมันยากนำไม้นี่อันเอาไอ้
เออ เฮาปัดยากรถแก่มีไหม
ยากนำไม้
เอาล่ะ
อืม
ผู้
แม้แต่น้อยก็ตามเด้อน้ำใจเฮาเด้อ
ปลาสตินก็มี
เออมีอยู่ 10,000 กีบ
วันลาวแล้วเราว่าบ่ยาก
เออเออเออ
เอ
ก็จะพาไป
อมาให้เจ้าซื้อ
เออ
เข้า
ต้มขนม
เลยเขาซอยให้หาซอยไม้อย่างนี้
แบ่งเบา
เอาซอยเนาะ
เออ
เออ
อืม
บ่อยู่
ว่า
ผู้เดียวโดยลำพังเนาะ
อืมอืม
เขาซอยให้
อายุเจ้าจักปีแล้ว
น้อยเนี่ย
อืม
โอ้
ซอยแล้วเขาจะมาเฮ็ดให้ลาวบ่ยาก
เออ
เอาว่าน้ำเขาแล้ว
นั่นแหละจังหวะ
ตาจะเป็นนุ่งดีเนาะ
ตลาดลาวนี่แหละอัน
โดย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 
จักสตินเดือนจักสติน
โดยโดยโดย
อืม
สู้ไปสู้ไปสู้เพื่อชีวิต
ไปจังเลื่อยให้
อืม
ช่วงนี้ยังคาเวีย
มือหน้าจม ว่าวันนี้ยังบ่เห็นหน้าเห็นตาไปใส่หมอวะ
เออ เฮาก็บ่สำบาย
อ๋อมาเยี่ยมมายามแน่ไม่ใช่
เฮาก็บ่สำบายเฮาหั่นบ่สำบาย แล้วบ่ได้มาค้ำมาคอยเจ้าเลยเฮาก็ได้
อยู่ดีแรงอยู่
นั่นแหละเฮาว่าโอ้ดอกไผ่สิตายได้บ่วะ เฮายันดอกไผ่ตายบ่ได้
ได้นะ
เออ
มันบ่ได้อันนั้นแหละ
นั่นแหละคือว่าเฮาจะมาคอยเบิ่ง เบิ่งมาสุหน้าเฮาจึงหาแนวมาพาก มาแต่ละเทื่อก็บ่ได้แว่เจ้ากายไปเลย แต่บุทองมหาไซ
เวียก แล้วมีเวียกอยู่
นั่นแหละ
มีเวียกแล้วมันบ่มีเวลาแว่
ช่วงหนึงเฮาก็บ่สำบายก็เพราะ กินหยังก็บ่ได้เฮาอะ
บ่เลยค่อยคือกันนะ
เออเออเออ
เป็นไข้ก็2-3มื้อนี่ก็บ่ได้กินข้าวเลย
อืม
ลูกหลาน หาปลาให้ละ
คันยามเจ้าอัน กินข้าวบ่แซ่บแล้วเจ้าต้มให้เขาต้มข้าวเปียกต้มข้าวให้
แห้งบ่อยากสัก
อ๋อ แห้งบ่อยาก
ให้มึง เฮ็ดกระเปียกกิน
เออแบบนั้นเฮาบ่อยากเนาะ ต้มข้าวบ่อยาก แม่นแล้วผู้เฒ่า บ่ว่าผู้เฒ่าแล้วเฮาก็บ่อยากคือเดียว ต้มข้าวละล่ะ <laughs> เออ ดีใจแล้วมาเจ้าอยู่ดีมีแฮง ว่าค่ำมาคอยเบิ่งพี่น้องเอ้ย แม่เฒ่านาง มาวันนี้ก็บ่ได้หยังมาฝากมาต้อนเพิ่น
โอ้ได้เพียงเดียวเล่มเห็นหน้าเห็นตาอยู่ดีมีแห้งแล้วก็บุญละ
<laughs>
ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งอยู่
โอ้บ่เห็นโดนละงามขึ้นเนาะ
เอ้ย
<laughs> คือบ่แท้ผู้สาว
บอกไปละ หากิน
<laughs> เบิ่งสายคอก็เส้นมากใหญ่น่ะดิ
เฮาอันเห็นอยู่เห็นเจ้าเห็นน้ำเห็นในโทรศัพท์นี่แหละ
เพิ่นเห็นในโทรศัพท์ <laughs>
เออเพิ่นได้ถ่ายคลิปลง เอออีตนลาวเด้อเนาะว่าอยู่ผู้เดียวตะปอดอยู่ <laughs> เออ
แม่เฒ่านาง 60-70แล้วเพิ่นก็เฒ่าหลาย ฮอดแล้วเนาะ70เนาะ
86
ผ่าน86พุ่น คิดว่า70
แม่นแหละเออมันก็บ่ได้แล้วเนาะมันก็บ่เข้าแล้วป่า
อยู่ผีไปเฮาไปหาทางใดป่า
โอ้เด้สายห้วยห้วยนี่ห้วยนี่มันตกใส่สีห้วย
โอ้มีห้วยเนาะอยู่นี่เนาะ
แม่น
อ้าวไม่ยังเสร็จ
ก็มัน ออกมาแต่ถ้ำห้วยนะ
เฮาคิดว่าบ่มีวังห้วยบ่มีน้ำ
โอ้เดือน้
โอ ห้วยนี่มันบักใหญ่เนอะ
ในได้ห้วยบ่ขัวบ่เจ้าข้ามมา
เออ ห้วยนี่มัน
โอ้
ไหลมาแต่บ้านนครพุ่นล่ะว่ะ
แม่น
เออของห้องห้วยอย่างห้วยเชียงเซ็ตบ่แม่นบ่
ห้วยเจียงเซ็ตห้วยเจียงเซ็ตมันตกเส้นละกอกนะตกเส้นละกอกตกเส้นเซพุ่น
อันนี้ เห็นบ่ค่อยเว้าแล้วค่อย เออ
คนมันออกมาแต่ถ้ำพุ่น
เออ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 
พาบ่อนอันพวก
ป่ามันละลายแท้ห้วยเชียงเซ็ตโอ้
กิน โอ้ปลาออกจากถ้ำ
จักหน่อยในเจ้าอ้อบ่จักนั่นน่ะไม้ไผ่นี่เลาะแต่พังห้วยทางแถบบ้านนครเข้าไปในพุ่นแม่นแล้วว่าน่ะไม้ไผ่นี่เนาะเฮาแข้งเฮาแข้งนะ
โอ
เออคักแล้วอันนี้มันในลายมือลาวเอา
อะมาเยี่ยมมายามไม่เท่านางพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ค่อยมาแต่ไสบัวทองเนาะ มาแต่ไสบัวทองแวะมายาม เพื่ออยู่ดีมีแฮง อ่ะก็เมื่อแล้วบัดนี้กลับแล้วค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายทุกคนขอขอบคุณขอบใจติดตามวิดีโอจนจบเนาะ